ถ้าคุณคิดว่าตัวเองไม่เก่งพอฟังคลิปนี้ครับ หลายคนรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความมั่นใจทำอะไรรู้สึกตัวเองไม่เก่งพอ ผมเองเคยมีความรู้สึกแบบนี้ครับ วิธีแก้ของผมผมแก้แบบนี้ครับ ผมจะเลือกจำเฉพาะสิ่งที่ผม success ครับ แน่นอนว่าคนเราเนี่ยเวลาทำอะไรนะฮะมันก็จะมีทั้งสิ่งประสบความสำเร็จ แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จ อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเกิดผมเลือกจำเฉพาะสิ่งที่ผมไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยความมั่นใจผมจะต่ำลงทันทีเลยครับ อย่างเวลาผมเพิ่งพูดเนี่ยแน่นอนว่าผมพูดเป็นร้อยครั้งพันครั้งเลยเนี่ยมันก็จะมีบางครั้งที่ไม่สามารถสร้างความประทับใจให้กับคนฟังได้ พูดแล้วคนฟังน้อย พูดแล้วล้มเหลวบ้างล่ะ แต่ผมเลือกที่จะลืมมันครับ ผมจะจำเฉพาะแมตช์ที่ผมพูดแล้วคนฟังประทับใจ คนดูตบมือเกรียวกราว คนดูเยอะ พูดแล้วคนจ้างประทับใจ ผมจะจำเฉพาะแต่สิ่งนี้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะถ้าเกิดคุณเลือกจำเฉพาะสิ่งที่คุณประสบความสำเร็จเนี่ยความมั่นใจคุณจะมากขึ้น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 ครับ คือบางคนมองว่าอันนี้คือกฎแรงดึงดูดเนี่ยนะฮะแต่สำหรับผมเนี่ยความหมายผมผมมองว่ามันคือวิทยาศาสตร์ไม่ใช่กฎแรงดึงดูดนะฮะแต่มันคือการที่คุณเลือกสิ่งที่จะจำเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเลือกที่จะจำสิ่งไหนคุณจะมองเห็นแต่สิ่งนั้นครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเริ่มคิดรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นเนี่ยคุณก็จะเริ่มรักตัวเองมากขึ้น แล้วคุณก็จะมีความมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองทำมากขึ้นครับบางครั้งเนี่ยการที่คุณคิดว่าตัวเองไม่ดีพอเนี่ยอาจจะเกิดจากการที่คุณคิดว่าคุณคุณทำอะไรสิบครั้งเนี่ยคุณประสบความสำเร็จเจ็ดครั้งแล้วก็พลาดสามครั้ง แต่คุณมองไอ้สิ่งที่คุณพลาดสามครั้งซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ยจนกลายเป็นสิบครั้งเป็นสามสิบครั้งเนี่ยดังนั้นต่อไปเนี่ยคุณก็จะคิดว่าตัวเองไม่ดีพอเพราะว่าคุณประสบความสำเร็จแค่เจ็ดครั้ง แต่สิ่งที่คุณทำพลาดคือสามครั้งเนี่ยสิบครั้งคูณสิบเป็นสามสิบครั้งไปแล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนาทีนี้เนี่ยคุณจะต้องเลือกสิ่งที่จำครับชีวิตเรามันสั้นครับคุณไม่จำเป็นต้องจำทุกอย่างก็ได้ครับคุณจำเฉพาะสิ่งที่คุณประสบความสำเร็จก็พอครับแล้วคุณจะมีความมั่นใจมากขึ้นครับ